สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆเกมที่เรารักกันนั่นเองนะในวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาจัด 10 อันดับนะหรือว่า top 10 กองหน้าระดับภัยพิบัติ ย้ำว่าระดับภัยพิบัติเลยนะเพื่อนๆก็คือพลังเก่งโคตรโกง แล้วก็ติด meta ตอนนี้ทุกตัวนะครับแล้วก็ทุกตัวที่ผมจัดอันดับมาเนี่ยคือได้รับความนิยมใน rank ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพื่อนๆก็คือระดับ rank S บวกกันเลยทีเดียวนะเป็น 10 อันดับที่ผมคัดมาในวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับก็มาอยู่กันที่อันดับที่ 10 นะครับผมก็ยกให้เป็นมาโก้ฟานบาเทนนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฟานบาเทนก็ผมแนะนำนะมีอยู่ 3 ปีที่ผมจะแนะนำให้เล่นนะครับปีแรกเนี่ยเป็นปี CU เนี่ยผมแนะนำให้เป็นบวก5นะเพื่อนๆหรือว่าบวก6เนี่ยถ้ากระโดดไปบวก6เนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะแพงนะแล้วตอนนี้ตลาดมันไม่มีขายนะเพื่อนๆ BCU เนี่ยผมแนะนำให้เป็นบวก5ราคาประมาณนี้นะเพื่อนๆ stat ก็เล่นได้นะแล้วก็เป็นปีไอคอนไอคอนเนี่ยผมแนะนำให้เป็นบวก5นะครับก็คือเท่ากับ BCU เลยเนาะไอคอนปีบวก5เนี่ยผมเล่นมาแล้วปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะโกงนะ stat ประมาณนี้นะเพื่อนๆอย่างที่เห็นเนี่ย ค่าพลังการยิงการหม่งการจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างดีแต่ความเร็วเนี่ยอาจจะไม่เร็วจัดจ้านเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นกองหน้านะเพื่อนๆแต่ว่าค่าพลังถ้าเล่นในโหมด manager นะค่าพลังการบุกเนี่ย การจบสกอร์อะไรพวกเนี้ยบาเทนคือค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เก่งแล้วก็อีกปีนึงที่ผมแนะนำเป็น PLN อันเนี้ยถ้างบถึงเนี่ยผมแนะนำให้เป็นบวก8นะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเทียบกับบวก5บวก6ของไม่ใช่ถ้าเทียบบวก6ของ PCU กับ ปีไอคอนเนี่ยราคามันก็จะเท่ากับ PLN บวก8เลยเนาะเดี๋ยวผมให้ดูค่าพลังปีบวก8นะ ค่าพลังบวก8 PLN นะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้ stat คือโคตรโกงถ้าผมแนะนำเนี่ยคือถ้ามีงบหลักพัน ไม่ถึง 2,000 เนี่ยผมแนะนำเป็น PLN นะครับคือถ้าเอาจบสุดนะแล้วก็เล่นยาวๆเนี่ยแนะนำเป็น PLN บวก8ค่อนข้างที่จะดีแต่ถ้าถามว่าใครอยากได้ปีใหม่ขึ้นมา AI ดีกว่าเดิมก็เป็น PCU บวก5ไม่แนะนำบวก6เพราะบวก6ราคาโคตรแพงนะเพื่อนแต่ถ้ามีงบถึงก็จัดได้แต่ถ้าเป็นบวก5ก็เนี่ยครับ stat ประมาณนี้บวก5ก็เล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะพลังก็ คือเอาจริงพลังแทบจะไม่ต่างกับบวก8 LN เลยแต่อย่างที่รู้นะไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่เนาะเพื่อนๆค่าพลังบวก8เนี่ยมันก็จะได้ boost ทีมคือเป็น boost เต็มนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือเนี่ยครับมันจะได้เลเวลเนี่ยคือมันได้เต็มอยู่แล้วแล้วก็ team color เนี่ยมันจะได้เป็นบวก7เลยเนาะเนี่ยครับก็อย่างที่เห็นนะ ก็พลังค่อนข้างที่จะโหดอันดับ10ก็ยกให้เป็นฟานบาเทนนะครับเพื่อนๆอันดับที่9ผมก็ยกให้เป็น CR7 ของเรานะเพื่อนๆก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับปีที่ผมแนะนำนะที่จะให้เล่นเนี่ยปีแรกเลยก็เป็นปี CC นะเพื่อนๆ CC เนี่ยผมแนะนำให้เป็นบวก5ก็คือถ้าต่ำกว่าบวก4บวก3เนี่ยค่าพลังมันจะค่อนข้างที่จะ drop นิดนึงนะเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าเก่งเนี่ยต้องเป็นบวก5ขึ้นแต่ว่างบก็อาจที่จะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเนาะเพื่อนๆก็คือ หลักล้านล้านเลยนะ แล้วก็อีกปีหนึ่งที่ผมแนะนำเป็นปีUC UT นะครับ UT เนี่ยเล่นได้ทั้งบวก 6 แล้วก็บวก 5 นะเพื่อนๆค่าพลังก็ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็อีกปีหนึ่งผมแนะนำเป็น ปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยก็แนะนำเป็นบวก 7 นะบวก 7 กับบวก 6 ได้ถ้าเป็นบวกถ้าใครมีงบถึงแค่หลักหมื่นเนี่ยบวก 5ผมว่าเก็บอีกนิดนึงดีกว่านะครับ เก็บอีกนิดนึงแล้วก็มาเล่นปี UT นะครับปี UT ขึ้นบวก 5 ดีกว่าค่อนข้างจะดี ส่วนถ้าใครถามว่าผมอยากเล่นCR7 บวก 8 ถ้าบวก 8 ผมแนะนำเป็นปีแคปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปดูค่าพลังค่าพลังค่อนข้างที่จะดีเลยนะปีแคปเนี่ยครับ โอเค ตามนี้เลยมีทั้งความเร็วนะเพื่อนๆความแข็งแกร่งโรนัลโดเนี่ยจริงๆเนี่ยความเร็วเนี่ยได้ทุกปีเนี่ยเพื่อนๆคือความเร็วนี่คือแม่งโคตรจัดจ้านแล้วก็ นิสัยติดตัวเนี่ยก็คือฝึกเพิ่มนะครับใส่เป็น Technical Dribbler หรือว่า Speed Dribbler ก็ได้นะก็จะค่อนข้างที่จะโหดถ้าเป็นบวก8เนี่ยผมแนะนำเป็น ปีแคปแต่ถ้าเป็นบวก5ธรรมดาเนี่ยผมแนะนำเป็น PCC PUT แล้วก็ PRTN นะครับก็โรนัลโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ มีเกือบทุกคนนะเอาง่ายผมบอกเลยว่าถ้าใครเปิดได้ก็ต้องเล่นแหละต้องมีเล่นบ้างแหละคือมันเป็นตัวที่โหดอ่ะเพื่อนๆถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ CR7 นะก็ไปจัดได้เลยนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงแล้วก็จับต้องได้นะเพื่อนๆสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเรามาอยู่กันกับอันดับที่8นะครับเพื่อนอันดับที่8ผมก็ยกให้เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะเพื่อนๆก็มีอยู่ประมาณ3ปีนะที่ผมแนะนำให้เล่นนะเอาประมาณ4ปีนะครับ4การ์ดนะก็การ์ดแรกเนี่ยผมแนะนำเป็นปี UT แค่บวก5นะเพื่อนๆคือฮาแลนด์เนี่ยปีนี้ราคาแม่ง คือไม่ใช่ปีนี้ดิฮาแลนด์ทุกๆการ์ดไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่ราคาแม่งค่อนข้างที่จะแรงนะเพื่อนๆแล้วแต่ว่า มันก็สมกับไส้ในเนาะไส้ในมันก็พลังค่อนข้างที่จะโหดนะครับถ้าปีนี้ผมแนะนำให้เล่นเป็นบวก5นะเพื่อนๆแล้วก็ปีCU เนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นบวก5เหมือนกันนะครับ CU เนี่ยค่าจริงๆเนี่ยค่าพลังมันเท่ากันนะเพื่อนๆ CU กับ UT เนี่ยแต่ว่าถ้าใครชอบ ราคาที่ดีกว่านะผมแนะนำให้เล่นเป็นปีCU ดีกว่านะเดี๋ยวผมให้ดูค่าพลัง เนี่ยครับ stat ค่าพลัง CU เนี่ยความเร็วคือสูงนะเพื่อนๆแม่งสูง 195 แต่ ค่าพลังความเร็วอะ stat ยังโคตรดีเนี่ยการจบสกอร์นะครับพลังการยิงยิงไกลอะไรพวกนี้คือค่อนข้างที่จะดีนะครับลูกโหม่งอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะแล้วก็อีกปีหนึ่งที่ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็นปีสปอร์ตไลท์นะเพื่อนๆสปอร์ตไลท์เนี่ยผมแนะนำให้เล่นให้ขึ้นเป็นบวก6บวก7เลยนะครับคือแต่งบบวก8เนี่ยมันไม่มีใครซื้อละมันหลัก3 ล้านล้านอ่ะมันค่อนข้างที่จะแพงนะ ถ้าเป็น stat บวก7นะเพื่อนๆผมให้ดูนะครับประมาณนี้ stat บวก7ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะเพื่อนๆได้ OVR 128 เลยนะค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ถ้าบวก5เนี่ยราคามันก็ จะ drop ลงมานิดนึง แต่ถ้าถามว่าบวก 5 เล่นได้ไหมบวก 5 ก็ยังเล่นได้ถ้าใครทำ full แมนซิตี้นะครับ ได้พลังอยู่ที่ 123 ใน rank ระดับต้นๆเนี่ยถือว่าเล่นได้ไม่แย่นะ ก็ฮาแลนด์ก็มีประมาณนี้ที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อันดับที่ 8 มาอยู่กันที่อันดับที่ 7 ผมก็ยกให้เป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นะเพื่อนๆ ก็ปัปเป้เนี่ยผมแนะนำนะ ให้เล่นเป็นPUT นะครับ แนะนำเป็นบวก 5 อย่าต่ำกว่าบวก 5 นะเพื่อนๆ ถ้าต่ำกว่าบวก 5 เนี่ย stat มัน boost ไม่ค่อยจะขึ้นนะPUT เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็อีก 2 ปีที่ผมแนะนำนะ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาว่าระหว่างปีบัลลงดอร์กับปี24เนี่ยอันไหนดีกว่ากันก็คือ OVR เนี่ยเท่ากันราคาต่างกันแค่หลักหมื่นนะเพื่อนๆ ถ้าแนะนำผมให้แนะนำเป็นปีบัลลงดอร์ดีกว่านะ เพราะว่าปีนี้มันก็จะได้ boost เขาเรียกอะไร boost ยิงไกลขึ้นมานะครับ ก็คือปี 24 เนี่ยพลังยิงไกลมันจะน้อยกว่านะ แต่ว่าปีบัลลงดอร์เนี่ยมันจะเพิ่มยิงไกลเข้ามาค่อนข้างที่จะโหด แล้วก็ผมแนะนำให้เป็นบวก 5 นะเพื่อนๆ ถ้าบวก 5 ขึ้นเนี่ยไม่แนะนำเพราะราคามันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู stat บวก 5 stat บวก 5 ก็โหดแล้วนะเพื่อนๆนะดูดิ เนี่ยครับทั้ง speed ต้นนะความเร็วการเลี้ยงบอลการจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างดีพลังการยิงไกลเนี่ยแค่ 128 แต่ว่าพลังยิงไกลเนี่ยดีกว่าปี 24 24 UCL นะครับทั้งที่ UCL เนี่ยเป็นปีใหม่กว่าเนาะแต่ว่าค่าพลังของปีบัลลงดอร์นะผมว่าดีกว่านะครับแล้วดีกว่าเยอะเลยถ้าถามว่า แล้วถ้าผมอยากเล่นบวก8บวก8ผมแนะนำให้ไป BTB นะครับ ปี BTB เนี่ย stat เดี๋ยวผมให้ดู boost เต็มนะ เป็นปีเก่านะแต่ stat โคตรโกงเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมเออค่าพลังแดง คือค่าพลังที่เป็นเกมบุกอะเอ็มบัปเป้มันดีอยู่แล้วนะเพื่อนๆแล้วอีกอย่างคือมันได้ Technical Dribbler มาด้วยนะ พลังแฝงเนี่ยถ้าการดวล1ต่อ1เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็คือดีอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้มันมีอันนี้มาเพราะว่าโอเค ถ้าปีใหม่ๆนะมีเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบัลลงดอร์แล้วก็ PUT แต่ถ้าถามว่าแนะนำใครจบสุดจบสุดผมแนะนำเป็นปีบัลลงดอร์นะเพื่อนแต่ว่าถ้าถามว่า อยากเล่นบวก8ผมแนะนำเป็นปี BTB ละกันปีนี้ผมเล่นมาแล้ว BTB เนี่ยเป็นปีเก่าแต่ผมบอกเลยว่าจนถึงทุกวันเนี่ยปี 2025 เนี่ย patch ล่าสุดผมก็ยังใช้ปี BTB อยู่นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปอันนี้เลย Full อันมัดลิกเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็น BTB บวก8เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเอ็มบัปเป้ถ้าใครชอบก็ไปจัดได้นะ มาอยู่กันที่อันดับที่ 6 นะครับผมก็ยกให้เป็นโรบินฟานเพอร์ซี่นะเพื่อนๆฟานเพอร์ซี่เนี่ยผมก็หลักๆเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 3 ปีที่แนะนำนะครับ ปีแรกเนี่ยผมแนะนำเป็นPUT บวก5นะครับถ้าต่ำกว่าบวก5เนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะเพื่อนๆแล้วก็ปีที่2นะครับผมแนะนำให้เป็นPCC นะครับ PCC บวก7นะราคาก็ประมาณนี้เลย stat ก็ค่อนข้างที่ดีแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะ PLN เนี่ยเพื่อนๆ stat แม่งโคตรโหดแล้วราคาเนี่ยบวก8แค่หลักล้านล้านเองนะไม่แพงนะเพื่อนๆล้านล้านเนี่ยเก็บแป๊บเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ Stat นะครับมี 172 อันก็คือควบคุมบอลกับจบสกอร์แล้วก็ที่เหลือเนี่ยแทบจะแดงทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆยกเว้นความแข็งแกร่งกับโหม่งบอลที่มันไม่แดงถ้าถามว่า PRTN นะครับกับปีLN นะผมเชียร์ไป PLN ดีกว่านะครับ PLN เนี่ยมันจะได้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นมานะแล้วก็พลังการยิงไกลเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับทั้งที่ ปี RTN เนี่ยมันมาใหม่กว่านะแล้วก็ราคาสูงกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ PLN เป็นปีเก่าแต่ว่า stat ไส้ในเนี่ยโหดกว่าปี RTN นะเพื่อนๆสำหรับฟานเบอร์ซี่เนี่ยถ้าใครชอบนะครับงบผมบอกเลยว่างบแค่หลักล้านล้านอ่ะไม่แพงนะเพื่อนๆเก็บแป๊บเดียวก็ได้ละแล้วก็คนก็นิยมเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น full อาร์เซนอลแล้วก็ full แมนยูก็ใช้ฟานเบอร์ซี่ค่อนข้างที่เยอะกันเพราะโรนัลโดเนี่ยคือราคามันก็ CR7 น่ะราคามันค่อนข้างแพงเนาะ คือต้องเป็นคนที่ชอบแล้วก็เป็นคนที่รัก CR7 จริงๆถึงจะใช้นะครับแต่ถ้า full แมนยูส่วนมากเนี่ยโรบินฟานเบอร์ซี่เนี่ยคนก็นิยมใช้เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆมาอยู่กันที่อันดับที่5นะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นลูกรักผมเองนะเฟอร์นันโด ตอเรสปีแรกที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำเป็นปี CU บวก5นะตอนนี้ในตลาด ยังไม่มีวางขายแต่ถ้าบวก5เนี่ยเล่นได้ยาวๆนะเพื่อนๆแล้วก็PUT นะครับผมแนะนำเป็นบวก7ละกันบวก7ราคาหลักล้านล้านนะเพื่อนๆไม่แพงแล้วก็อีก3ปีที่ผมแนะนำนะเพื่อนๆได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นปี Homegrown นะปี CC ปี LN แต่ถ้าถามว่าอยากเล่น3ปีเนี่ยปีบวกอะไรดีผมแนะนำเป็นบวก6บวก7ได้ทุกปีนะครับแต่ถ้าเป็นบวก8เนี่ยราคามันจะไม่ต่างกันมากนะเพื่อนๆถ้าเป็นบวก8ผมแนะนำเป็น ถ้าเป็นบวก8เนี่ยผมแนะนำเป็นปี HG นะปี Homegrown เลยก็คือบวก8เนี่ย stat แม่งโคตรเก่ง ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000M ไม่ใช่2ล้านล้านนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ2ล้านล้านนี่นิดๆนะเกือบเกือบจะ3ล้านล้านแต่ stat คือแม่งโคตรโคตรโกงอ่ะมี stat ทอง4อันนะเพื่อนๆคิดดู ถึง stat อื่นๆเนี่ยมันจะไม่แดงเหมือนโรบินวานเพอร์ซี่นะแต่ stat ที่มันเพิ่มให้มาของตอเรสที่เป็น stat ทองเนี่ยมันเป็น stat ที่เน้นเกมบุกนะเพื่อนๆคือกองหน้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องดูค่าพลังอย่างอื่นเลยนะมันดูแค่ speed กับการจบสกอร์การยิงแค่นั้นเลยนะครับคือถ้ากองหน้าเนี่ยการจบสกอร์เนี่ยมันแทบจะดีกับทุกตัวอยู่แล้วแต่ถ้ามันมีความเร็วด้วยเนี่ยมันจะเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบนะแล้วถ้ายิ่งมีความเร็วแล้วก็มีความบวกความแข็งแกร่งเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นกองหน้าที่โคตรดีโคตรอันตรายนะซึ่ง คุณสมบัติที่ผมยกมาเนี่ยมันจะอยู่อันดับที่1กับอันดับที่2ที่ผมจัดอันดับมาในวันนี้นะ แต่ว่าถ้าพูดถึงตอเรสเนี่ยถ้าอยากเล่นบวก8นะครับราคาประมาณ2ล้านล้านมีขายอยู่ผมแนะนำเป็นปีนี้แล้วกันแต่ว่าถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมไม่แนะนำ PLN พี่ PCC อะไรเงี้ยคืออย่างที่ผมบอกราคามันคือถ้าเป็นบวก8ราคามันหลักล้านล้านขึ้นนะครับทั้ง3ปีเลยนะแต่ราคามันไม่ต่างกันมาก ซึ่งถ้าราคาไม่ต่างกันมากผมก็แนะนำให้เป็น PHG เพราะ PHG เนี่ยผมเล่นอยู่นะก็คือ stat แม่งโคตรโหดพลังโคตรโกงนะเพื่อนๆถ้าใครชอบเนี่ยผมบอกเลยว่าตอเรสเนี่ยลูกรักนะ ลูกรักอีกแล้ว <laughs> ถ้าใครชอบก็ไปจัดกันได้นะสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสอันดับที่ 5 นะครับ มาอยู่กันที่อันดับที่ 4นะเพื่อนๆอันดับที่ 4 ผมก็ยกให้เป็นอังเดรเชฟเชงโกนะ อันนี้ก็ได้ full เชลซีแล้วก็ full AC มิลานนะครับเพื่อนๆสำหรับปีที่ผมแนะนำเนี่ยก็มีปีCU นะครับปี CU เนี่ย คือถ้าใครงบไม่ถึงล้านล้านเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะแต่ถ้าใครถึงเนี่ยผมแนะนำเป็นบวก5นะเออบวก5เล่นยาวๆ stat โคตรโหดแล้วก็เป็นปีไอคอนไอคอนเนี่ย งบไม่ถึงล้านล้านได้ปีได้บวก5นะเพื่อนๆ stat ก็ค่อนข้างดี ส่วน 3 ปีนี้นะครับ PUT PCC PLN ถ้าถามว่าให้แนะนำปีไหน ผมแนะนำเป็น PUT นะ PUT ก็คือมัน OVR มันค่อนข้างที่จะกระโดดนะครับ แล้วไส้ในมันก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วถ้าตัดมาที่เป็น PCC กับ PLN นะในราคาบวก7นะบวก7หรือบวก6ผมแนะนำเป็น PCC นะเพื่อนๆ stat ก็ดีกว่า PLN อยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นปีใหม่กว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าอยากเล่นบวก8ถ้าอยากเล่นบวก8ผมแนะนำเป็นปี cap นะครับ ถ้าต่ำกว่าปี cap เนี่ย ผมไม่แนะนำแล้ว เพราะพวกนี้มันเป็นปีเก่าแล้วมันเล่นไม่ได้นะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น rank ไหน rank ต้นๆมันก็เล่นไม่ได้เพราะ speed มันไม่ให้เลย พลังการยิงมันก็ไม่ดีนะเพื่อนๆถ้าแนะนำก็จะมีนะ ปี cap LN CC UT ปีไอคอนก็พอได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันเก่าแล้ว แล้วก็เป็นปี CU แต่ถ้าถามว่าเอาตัวเดียวแบบจบๆผมแนะนำเป็น CU บวก5ละกันงบล้านล้านแต่ให้ดู stat นะเพื่อนๆ stat ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าบวก8อยากเล่นบวก8อยากเล่นบวก8เป็นปี cap ละกันบวก8ไม่แพงนะเพื่อนแค่ล้านล้านสองนิดๆนะครับ stat ก็อย่างที่บอกเลย stat ดี stat พอกับ PCU บวก5น่ะเออ cap บวก8อ่ะก็เพื่อนๆก็ประเมินเอาละกันแต่ถ้าถามว่าปีไหนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ผมใช้ PLN อยู่นะเพื่อนๆใน Full AC มิลานผมใช้เป็น PLN บวก5นะครับบวก8เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าถ้าดูจากค่าพลังเนี่ย ถ้าให้แนะนำตามงบนะ แนะนำเป็นปี cap บวก8นะงบเหลือๆก็ไปจัดตัวอื่นได้นะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบก็ไปจัดได้นะสำหรับเชฟเชงโก้มาอยู่กันอันดับที่ 3 นะครับเพื่อนๆผมก็ยกให้เป็นเทลลี่อองลีนะก็อองลีเนี่ยเอาง่ายๆคือ rank top top นะ พวกเซิร์ฟบนๆเนี่ยเห็นแทบทุกทีมอ่ะต้องมีอองลีนะไม่ถ้าไม่เล่นกองหน้าก็เอาไปเล่นปีกนะครับเพราะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ meta คืออองลีเนี่ยแม่ง meta ทุกๆ patch อ่ะเออเอาง่ายๆนะปีใหม่ๆก็ออกมาค่อนข้างที่จะรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับปีที่ผมแนะนำในการเล่นนะผมแนะนำเป็นปีไอคอนนะ UT นะครับก็ราคาก็ประมาณนี้เลยได้ตั้งแต่บวก5นะครับไม่เกินบวก8ส่วน PLN นะครับก็ได้ตั้งแต่บวก5ถึงบวก7เช่นกัน แต่ถ้าถามว่างบ มีคนถามว่างบล้านล้านนะไม่เกิน2ล้านล้านเนี่ยผมแนะนำเป็นปี Homegrown บวก8นะเพื่อนๆปีนี้ผมใช้อยู่โคตรเก่งใน full อาร์เซนอลโคตรอันตราย เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดู stat นะ ประมาณนี้เลยละกันมีทอง2อันนะ speed ต้นกับความเร็ว คือถ้ามี speed อยู่แล้วเนี่ยพวกการจบสกอร์เนี่ยไม่ต้องไปดูเลยเพื่อนเพราะยังไงมันถึงหน้าปากประตูก่อนกองหลังอยู่แล้วอันนั้นอ่ะไปวัดจังหวะเอาเลยนะถ้าเพื่อนๆยิงคมก็คือคมถ้าต่อให้จบสกอร์ดีถ้าแม่งยิงกดแล้วปัดอนาล็อกออกมันยังไงมันก็ออกเพื่อนๆจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะกองหน้าคุณสมบัติที่ดีนะครับการยิงเนี่ยต้องมีอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องดูแต่ถ้าอย่างที่ผมบอกถ้ามีความเร็วกับความแข็งแกร่งขึ้นมาเพิ่มเนี่ยอันนี้คือมันเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะเพื่อนๆอองลีก็ปีนี้ละกันผมแนะนำนะครับบวก8จบสุดนะในงบราคาล้านล้านก็เล่นได้ยาวๆสำหรับเทลลี่อองลีนะครับอันดับที่2ผมก็ยกให้เป็นซามูเอลเอโต้นะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นลูกรักผมอีกตัวนึงถ้าถามว่าทำไมลูกรักพี่เยอะจังก็เพราะว่าผมชอบเชลซีนะ <laughs> ผมก็เลยทำ full เชลซีผมก็เลยมีโอกาสได้จับว่าพวกนักเตะกองหน้าที่มันเป็น full เชลซีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันโดตอเรสอังเดรเชฟเชนโกหรือว่าซามูเอลเอโต้นั่นเองนะเพื่อนๆแต่ถ้าถามว่าเอโต้เนี่ยมันติด meta อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น full บาซ่า full เชลซีนะเพื่อนๆก็หลักๆเนี่ย full บาซ่าคนใช้เอโต้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ถ้าเป็นปีไหนเนี่ยผมแนะนำเป็นปี CC เนี่ยเพื่อนๆได้ตั้งแต่บวก5ถึงบวก7เลยนะแล้วก็อีกปีหนึ่งผมแนะนำเป็น ปี UT นะครับแล้วก็เป็นปี LN ปี LN เนี่ยเป็นปีเก่าแล้วเนาะแต่ถ้าถามว่าอยากเล่นบวก8ถ้าบวก8จบสุดก็คงต้องเป็นปี BTB ครับเพราะว่างบไม่สูงมากนะ เดี๋ยวผมให้ดู stat ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เป็นปีเก่าแล้วนะ BTB นะถ้าเป็นบวก8ก็คือได้ boost OVR เต็มก็คือ131 stat ก็ค่อนข้างที่จะดีนะเพื่อนๆทั้งที่มันเป็นปีเก่าแล้วก็ยังเล่นได้เพราะทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ยังมี PTB อยู่นะ ยังมีปี BTB อยู่นะครับแต่ถ้าถามว่าตัวไหนจบสุดในพวกปีที่ผม การ์ดที่แนะนำมาผมยกให้เป็นปี UT บวก7ละกันปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ stat ดี AI ดีค่าพลังดีเนี่ยครับก็คือแดงคือพลังเกมบุกอะแดงหมดอะไม่ต้องห่วงนะแล้วก็มี Technical Dribbler ด้วยนะครับก็ถ้าแนะนำเนี่ยจบสุดผมให้เป็น PUT บวก7นะครับราคาไม่ถึงล้านล้านนะเพื่อนๆประมาณ 800,000 กว่าตอนนี้ก็มีตั้งขายในตลาดเนาะแต่ถ้าถามว่าใครอยากจัดบวก8ในงบ ราคาประหยัดแนะนำเป็น BTB นะครับบวก8ถ้าต่ำกว่า BTB เนี่ย PFA กับปี Chelsea Ambassador เนี่ยไม่แนะนำให้เล่นแล้วนะครับเพราะว่าค่าพลังมันไม่ได้แล้วนะถึงจะให้เป็นแรงต้นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้นะถ้าเป็นเนี่ย PFA บวก8นะครับค่าพลังมันก็ค่อนข้างที่จะ drop นะ drop กว่าปีBTB เยอะนะครับถ้าบวก8แนะนำให้เป็น BTB ละกันแต่ว่าถ้าถามว่าในพวกนี้ตัวไหนจบสุดในงบราคาไม่แพงแนะนำเป็น PUT บวก7นะครับแล้วเราก็มาอยู่กับอันดับที่1นะเพื่อนๆอันดับที่1เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นะครับไม่ว่าจะมีกองหน้าออกมา patch ไหนที่เก่งที่สุดก็ตามโรนัลโดยังคงเป็นที่1ตลอดกาลนะเพื่อนๆโรนัลโด R9 เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็มันเป็นคือถ้า ชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บผมบอกเลยว่าแม่งสุดกว่า CR7 แล้วก็สุดกว่าเมสซี่แน่นอน แต่ว่าพอมีอาการบาดเจ็บมารบกวนนะครับ ก็เลยทำให้ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop แล้วก็เลิกเล่นไปนะเพื่อนๆก็สำหรับเข้าอยู่ในเกมแล้วกันออกนอกทะเลนานละ <laughs> แล้วก็สำหรับปีที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเป็นปี PMD นะครับ PUT นะ PLN แล้วก็ PMC PMC เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นปีเก่าเก่าที่สุดนะ ก็คือแม่งตั้งแต่ คือถ้านับเป็นปีก็น่าจะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะ PMC อะเอาง่ายๆแต่ถ้าถามว่า stat บวก 8 ดีไหมผมเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง stat บวก 8 เนี่ยแม่งเข้ากับพวกPLN ใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเท่ากับพวกตอเลสเท่ากับพวกเชฟเชนโก้ PLN เลยนะเท่ากับเอโต้ PLN เลยเนี่ยดู stat ข้างในประมาณนี้นะ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะครับในระดับ rank ต้นๆ จนถึง กลางๆ แต่ว่าถ้าขึ้นดาวดำไปแล้วเนี่ยผมแนะนำเป็นปีนี้เลยนะจบสุดกับ PUT แนะนำแค่ 2 ปีนะเพื่อนๆไม่แนะนำให้ซื้อในราคาที่เกินบวก 5 ขึ้นนะครับผมแนะนำให้ซื้อบวก 1 หรือบวก 2 ไม่เกินบวก 3 นะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อมาเล่นนะ ซื้อมาตีแล้วค่อยเล่นนะครับแต่ถ้าถามว่าบวก3เนี่ย stat เล่นได้ไหมบวก3 stat ก็เล่นได้นะครับ stat ไม่แย่ stat เนี่ยอาจจะเท่ากับบวก 5 บางตัวเลยด้วยซ้ำนะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆแต่ราคามันค่อนข้างที่จะแรงนะครับถ้าถามว่าใครมี งบล้านล้านขึ้น2ล้านล้าน3ล้านล้านเนี่ยก็จัดเป็นบวก 5 ได้นะครับเนี่ยปีนี้ ผมแนะนำเป็นบวก 5 ปีนี้จบสุดผมเล่นมาแล้วบวก 5 คือแม่งโคตรเก่ง แล้วก็เจอใน rank คือพลังแม่งโกงชิบหาย แล้วถ้าเป็นบวก 8 นะเพื่อนๆไม่ต้องพูดครับ อันนี้คือกองหน้าที่เก่งที่สุดในเกม FC ออนไลน์นะสำหรับโรนัลโด R9 ผมบอกเลยว่าเก่งที่สุด ถ้าใครมีตังจัดเลย ใครมีงบอย่ารอ อย่าลังเล ไปจัดบวก1มาแล้วก็มาตีบวก แล้วก็เอาไปเล่นนะเพื่อนๆใช้ได้ยาวๆ ปีที่แนะนำก็ปี MD กับ UT ถ้าถามว่างบ drop ลงมาหน่อยผมแนะนำเป็น PLN นะครับ PLN เนี่ยสตาร์ทซื้อที่บวก3บวก4ได้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ OVR มันไม่เยอะนะครับสามารถตีขึ้นบวก5บวก6ได้ เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมสายฟรีเนี่ยถ้าเราเปิดมาเนี่ย stat เริ่มต้นมัน113 115 มันก็มีเปิดได้เยอะเหมือนกันนะครับถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยไปย้อนดูคลิปหลังๆผมได้เลย แล้วจะรู้ว่าผมเนี่ยเปิดได้พวก OVR เนี่ยบวก10 ขึ้นOVR 100บวก10 ขึ้นเนี่ยเยอะมากนะครับก็ซื้อเนี่ยบวก3บวก4เนี่ยซื้อมาแล้วก็ตีได้เลยนะครับตีเล่นได้เลย ก็ประมาณนี้สำหรับอันดับ1นะโรนัลโด R9 นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ 10 อันดับกองหน้า meta นะครับ ก็คือแม่งกองหน้าผมยกให้เป็นระดับภัยพิบัติ ถ้าเจอไอ้10ตัวนี้ที่ไหนเนี่ยผมบอกเลยว่ายับนะยิ่งถ้าคนเล่นแบบเซียนๆเก่งๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ง <laughs> คือปล่อยจอยเลยนะครับ ถ้าใครมีงบเนี่ย10อันดับเนี่ยไปจัดได้เก่งทุกคน ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่พวกยูเซ ซานเชสพวกเบลูนี่พวกอารันเชียเลอร์พวกโคเซ่ไมเคิลโอเว่นเอ็มอะไรพวกเนี้ยทำไมพี่ถึงไม่ยกมา พวกนี้มันไม่เก่งเหรอ มันเก่งนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามันไม่เก่ง แต่ที่ผมยกมาเนี่ยมันเป็นตัวที่ ผมเคยเล่นนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมเนี่ยเจอใน rank บ่อย นั่นเองไม่ใช่ว่ายูเซบิโอเนี่ยไม่เก่งนะเพื่อนๆยูเซบิโอก็โคตรเก่งนะ ถ้าใครได้จับเนี่ยเก่งแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือผมว่ามันตัวเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าถามว่าใครครบจบสุด ในเกมก็ต้องยกให้เป็นโรนัลโด R9 ยังไงก็ต้อง R9 อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ออนไลน์FC 25 หรือว่าจะเป็น FC Mobile โรนัลโดมันยืนหนึ่งนะผมบอกเลยถ้าใครชอบนะมีงบก็ไปจัดได้นะครับไม่จำเป็นต้องจัดโรนัลโดก็ได้ครับเพื่อนๆบางคน ผมชอบฮาแลนด์ว่ะพี่ผมชอบเอ็มบัปเป้มันเล่นเข้ามือกว่าก็ตามนั้นนะครับแต่เนี่ยผมจัดอันดับมาจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับจากการเล่นมาแล้วก็การเคยเจอมาใน rank ทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ